นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อ
เจ้าผู้วานิโก
โพธิ
วันนี้ข้าพเจ้า
วันนี้ข้าพเจ้า
ได้สวดพุทธมนต์
ได้สวดพุทธมนต์
เพื่อเป็นมหากุศล
เพื่อเป็นมหากุศล
อันยิ่งใหญ่
อันยิ่งใหญ่
และการเดินธรรมยาตรา
และการเดินธรรมยาตรา
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
หรือจิตเมตตา
หรือจิตเมตตา
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
วันนี้ข้าพเจ้า
วันนี้ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ให้การกระทำของข้าพเจ้า
ให้การกระทำของข้าพเจ้า
เป็นมหากุศล
เป็นมหากุศล
อันยิ่งใหญ่
อันยิ่งใหญ่
ข้าพเจ้าขอแผ่บุญนี้
ข้าพเจ้าขอแผ่บุญนี้
ไปทุกทั่วโลกา
ไปทุกทั่วโลกา
ขอทุกดวงจิต
ขอทุกดวงจิต
สิ่งที่มีชีวิต
สิ่งที่มีชีวิต
แปดหมื่นสี่พันชนิด
แปดหมื่นสี่พันชนิด
ในทั่วโลกานี้
ในทั่วโลกานี้
จงได้รับผลบุญ
จงได้รับผลบุญ
ขอฟ้าดิน
ขอฟ้าดิน
จงเป็นสักขีพยาน
จงเป็นสักขีพยาน
ในการอธิษฐานของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในการอธิษฐานของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิครูปัชฌาจริยคุณังวันทามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าชื่อเจ้าผู้วานิโก
โพธิ
วันนี้ข้าพเจ้า
วันนี้ข้าพเจ้า
ได้สวดพุทธมนต์
ได้สวดพุทธมนต์
เพื่อเป็นมหากุศล
เพื่อเป็นมหากุศล
อันยิ่งใหญ่
อันยิ่งใหญ่
และการเดินธรรมยาตรา
และการเดินธรรมยาตรา
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
หรือจิตเมตตา
หรือจิตเมตตา
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
วันนี้ข้าพเจ้า
วันนี้ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ให้การกระทำของข้าพเจ้า
ให้การกระทำของข้าพเจ้า
เป็นมหากุศล
เป็นมหากุศล
อันยิ่งใหญ่
อันยิ่งใหญ่
ข้าพเจ้าขอแผ่บุญนี้
ข้าพเจ้าขอแผ่บุญนี้
ไปทุกทั่วโลกา
ไปทุกทั่วโลกา
ขอทุกดวงจิต
ขอทุกดวงจิต
สิ่งที่มีชีวิต
สิ่งที่มีชีวิต
แปดหมื่นสี่พันชนิด
แปดหมื่นสี่พันชนิด
ในทั่วโลกานี้
ในทั่วโลกานี้
จงได้รับผลบุญ
จงได้รับผลบุญ
ขอฟ้าดิน
ขอฟ้าดิน
จงเป็นสักขีพยาน
จงเป็นสักขีพยาน
ในการอธิษฐานของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในการอธิษฐานของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิครูปัชฌาจริยคุณังวันทามิ
ตั้งแต่